อ่าสวัสดีครับวันนี้เรามาส่งพระเครื่องเป็นพระนาคปกนะครับ ปกมะขาม เพื่อนๆช่วยดูหน่อยครับว่าเป็นพระนาคปกวัดอะไรสร้าง นี่ครับร่องรอย ผมก็ดูไม่เป็นนะครับพระนาคปกอันนี้เกแท้ยังไงอันนี้ผมไม่รู้นะครับ นี่นะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆที่มีความรู้ช่วยเม้นบอกหน่อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับ แย้มแบบนี้ผมไม่รู้ว่ามีแบบมีที่ไหนนะครับ ที่ผมทราบเป็น น่าจะเป็นของหลวงพ่อแพร พระใหม่ ผมไม่แน่ใจว่าแท้ไหมนะครับ นี่นะครับ อ่าเพื่อนๆที่ดูเป็นบอกด้วยนะครับว่า แท้หรือเก๊นะครับ เป็นพระปีพศอะไร หลวงพ่อท่านใดสร้าง บอกด้วยนะครับ นี่นะครับขอบเหรียญ นี่นะครับ ผมย้ำนะครับว่าผมดูไม่เป็นนะครับอันนี้ คนที่มาปล่อยบอกว่าเป็นพระหลวงพ่อแพร แต่ผมไม่เชื่อวิดีโอนี้จึงเกิดขึ้น นี่ครับพระนักปกใบมะขาม เพื่อนท่านใดรู้ก็ช่วยบอกแนะนำหน่อยนะครับ ถ้าเกผมจะได้เอาออก ขอบคุณนะครับ